ก็ในส่วนของการเป็นผู้พิพากษา ในการทำหน้าที่ ทำหน้าที่ในนามพระปรมาภิไธยก็ เกิดความภาคภูมิใจ ว่า เมื่อพระองค์ท่านได้ ฝากมุ่งมั่นฝากความหวังให้กับผู้พิพากษาให้ทำหน้าที่ด้วยความเป็นธรรมซื่อสัตย์สุจริตนำความสุขมายังปวงประชาชนของพระองค์ท่านเพื่อ ประเทศชาติจะได้สงบสุขผู้พิพากษา ทุกท่าน เมื่อได้กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านแล้ว ก็จะถือเป็นแนวปฏิบัติแบบอย่างและมีจริยธรรมในการปฏิบัติเหมือนพระองค์ท่านที่ทรงปกครองประเทศโดยใช้หลักทศพิธราชธรรมนะครับก็มี ธรรมะในการ ครอง ดูแลประเทศ สำหรับผู้พิพากษาก็ทำหน้าที่ด้วยใจเป็นธรรม สิ่งนี้ ก็ยังคง กึกก้องและยังจดจำใน ในวันที่เราได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านแล้วก็ ยังได้ น้อมนำ พระบรมราโชวาท มา ปฏิบัติอย่าง ต่อเนื่อง และ ความภาคภูมิใจ นอกจากจะภาคภูมิใจใน หน้าที่การงานที่ได้รับแล้ว ก็ยัง การทำงานก็ยังมีการ เกิดอุปสรรคหรือความหนักหรือความเหนื่อยในการปฏิบัติหน้าที่บ้างแต่ ครั้งใด เมื่อ เรา นึกถึงพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านอีกครั้ง ก็จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง และ มีกำลังใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ ตามพระบรมราโชวาทดังที่ได้กล่าวข้างต้นทุกครั้ง พระองค์ท่าน ทรงงานมิเคยเหนื่อย ตามที่เราได้เห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ หรือ อะไรสื่อทั่วๆไปพระองค์ท่านทรงทำงานหนักในขณะที่ อาชีพหรือว่าตำแหน่งผู้พิพากษาก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่ง ได้แบ่งเบาภาระหน้าที่การงานของพระองค์ท่านมาเพียง ส่วนหนึ่งเท่านั้น นะครับด้วยพลังแห่งความสามัคคี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีต่อเหล่าพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้านายสุชาติอินประสิทธิ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยข้าราชการตุลาการข้าราชการศาลจังหวัดสุพรรณบุรี ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ